สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำ Podcast นะครับ วันนี้ประจำวันที่ 12 เดือนเมษายน ก็มาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะ กับเหล่าบรรดาคนที่อยู่แนวหน้าของสนามรบในวันนี้จะมีประกอบไปด้วย 2 ท่านนะฮะ กับท่านแรกเลยนั่นก็คือบอบูถูกาชา สวัสดีครับ คุณบูครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาในนามของทาง Luckpim นะฮะ แล้วก็เห็นว่าตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
ปัจจุบันก็จริงๆงานหนังสือนี้ก็ค่อนข้างเกี่ยวข้องเยอะเลยก็คือปัจจุบันก็ทำในส่วนของกรรมการของทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือประเทศไทยด้วยนะครับ
โอเค ซึ่งคุณบูนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะมา พูดถึง insight ละกันว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง รวมไปถึงประสบการณ์ที่อยู่หน้างานด้วยในฐานะของทางฝั่ง Luckpim นะครับ และอีกท่านหนึ่งฮะที่อยู่แนวหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ใส่แว่นมาแบบเอสกิโมนี้มาเลยนะครับผม กับทางคุณออสจาก MomMom Giftshop นั่นเอง สวัสดีครับคุณออส
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะ เพราะว่าทางคุณออสนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในงานสัปดาห์หนังสือมานานนมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีส่วนที่ขายเป็นหนังสือรวมแพ็คแบบหนังสือเก่าด้วยเช่นเดียวกัน พวกตัว rare item ทั้งหลายประมาณนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเลย ถามทั้งสองท่านก่อน งานหนังสือปีนี้เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกส่วนตัวครับ
ต้องใช้คำว่าผมมาอยู่ตั้งแต่วันจันทร์เนาะตั้งแต่วันอังคาร
อ๋อ
จนถึงวันสุดท้ายของงานโดยที่ก็ไม่ได้หยุดเลยก็คืออยู่ตรงนู้นยาวแทบจะใช้ชีวิตอยู่ศูนย์ประชุมอยู่ครึ่งเดือนครับเพราะฉะนั้นก็บอกได้แค่คำเดียวว่าเหนื่อยโดยเฉพาะพอเปิดถึงเที่ยงคืนปุ๊บก็เหนื่อยเพราะเราทิ้งไม่ได้เพราะเราถ้าเราทิ้ง เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นณตรงนั้นอย่างเช่นแบบ
ครับ
เสาบูทล้มไอ้นั่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยไฟไม่ติดแล้วเราว่ามันก็คือสัพเพเหระแหละครับเลยผมก็เลย standby ตลอดก็กลายว่าผมก็ทำงานเกือบ24ชั่วโมงนั่นแหละ
คือมันก็เป็นหลักการทำงานแหละ เวลาตอนที่เราไปอยู่ตามบูธต่างๆ หรือว่าตามพูดง่ายๆคือลักษณะงานของสายงานอีเวนต์น่ะ ความชิบหายมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่
แล้วยิ่งปีนี้คือครั้งแรกด้วยที่
ใช่ ครั้งแรกของการเปิดถึงเที่ยงคืน
ซึ่งการเปิดถึงเที่ยงคืนน่ะ เราไม่รู้อะไรมาก่อนเลย รวมไปถึงเราไม่รู้ด้วยว่าแม่งจะมีคนหรือเปล่า
ใช่อันนั้นแหละคือปัจจัยสำคัญครับเราไม่รู้จริงๆว่าจะมีคนหรือเปล่าเราไม่สามารถเดาใจคนได้ถ้าเราตั้งใจว่าจะเปิดแล้วถ้าไม่มีคนล่ะเราจะเป็นยังไงตั้งใจว่าจะปิดอ้าวแล้วจะปิดยังไงถ้ามันยังมีคนนี่แหละครับนี่แหละความยากของงานหนังสือครั้งนี้
ก็ แล้วในมุมมองของทางคุณออสล่ะครับ ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับผมงานสัปดาห์หนังสือ
ก็ถ้าในมุมมองก็ถือว่าถ้า ช่วงระยะเวลาที่ว่าเขาเพิ่มขึ้นมาผม happy นะเพราะว่ายอดขายผมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเกือบ20%เลย
ปีนี้การที่เขาจัดเที่ยงคืนเลยเนี่ยนะ
ไม่มันหมายถึงว่ายอดต่อวันนะพี่
อ๋อยอดต่อวันอ้าวแปลว่าตอนนี้ถือว่าเรากลับมาเป็นเราจะพูดได้ไหมออสว่านี่คือโลกหลังโควิดที่แท้ทรูแล้วคือเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพูดงี้ได้ปะ
อ่า อืมผมกล้าพูดนะว่าถ้าในมุมมองของผู้ซื้อแล้วก็เวลาคนมาเดินว่าออกอีเวนต์อะไรเงี้ยผมว่า100%ละเขาไม่กลัวละ
ซึ่งมันก็เลยกลายว่าทำให้อย่างที่ตะเกียบคุณออสพูดมาก็คืออย่างยอดขายเอ่ยคือเราอาจจะไม่ได้มีเกณฑ์วัดผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเกณฑ์วัดอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยๆคือเราสิ่งที่ค้นพบคือการว่าเรื่องยอดขายเรื่องอะไรประมาณนี้ก็กลับมาพีคเท่ากับช่วงก่อนยุคโควิดไปแล้วก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้แล้วในส่วนของนั่นล่ะครับแล้วไอ้นโยบายที่บอกว่าเรามางานหนังสือเที่ยงคืนกันเนี่ยมันมาจากไหนวะคุณอารมณ์ไหนถึงอยู่ดีๆก่อนที่เราจะมาพูดคุยนะว่าหลังเที่ยงคืนโลกมันเป็นยังไงบ้างเราจะถามก่อนเลยว่าอารมณ์ไหนถึงมาจัดงานตอนช่วงเที่ยงคืนวะถึงเที่ยงคืนวะคุณ
ก็คือหลักๆก็ดูที่ว่าอย่างวันแรกอย่างเงี้ยครับวันแรกเนี่ยในการที่จัด มีมันต้องมีพิธีเปิดใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นงานที่ใช้ชื่อว่างานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ครับ
งานสัปดาห์หนังสืองานหนังสือนานาชาติ ซึ่งตัวนี้เวลามันจะไม่พอสำหรับของหลายๆผู้ขับบูธผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
ก็เลยเล็งเห็นกันว่าเอ้ยงั้นลองเพิ่มไหมหรือทำหลายๆโมเดลอย่างเช่นเป็นวันของสื่อเข้าไหมแล้วพอประชุมไปประชุมมาคุยกันแล้วก็ออกมาได้สรุป2แนวทางรวมกันก็คือช่วงเช้า ก็คือมาแต่เช้าแหละครับเปิดบูธเหมือนเดิมก็คือมา10โมงหลายๆบูธก็มา10โมงตามปกติเหมือนเปิดบูธแต่ว่าเราจะไม่ได้มีการซื้อขายเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของแบบประมาณว่าให้แบบอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ TikToker อย่างเงี้ยเข้ามาเพื่อทำคอนเทนต์ต่างๆโปรโมทของงานหนังสือ
อันนั้นก็คือตามปกติอยู่แล้วซึ่งปกติช่วงเช้าของ Day 1 มันจะเป็น
มันจะประมาณนี้ครับ
งานสื่อป่ะใช่ไหมก็คือมีสื่อมีอะไรเงี้ย มามากขึ้น แล้วก็มีจริงจังมากขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
มีคนทักมาฮะโต้รุ่งได้ไหมครับ
หา
ไม่ใช่อะไรนะ
<laughs>
ใครจะไปโต้รุ่งวะ
ไม่
ถามจริง
โอ้รุ่น
ก็มีนะมีกลุ่มลูกค้านะพี่บอกว่าพอซื้อเสร็จก็ใส่บาตรต่อเลย
เท่าที่ผมจำได้การที่เปิด24ชั่วโมงมีก็คือ Big Bad Wolf ถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
ซึ่งแต่ว่าสไตล์ของงานอาจจะไม่เหมือนกันไงอันนั้นมันเป็นงานสไตล์ต่างประเทศด้วยแล้ว ก็น่าจะไปทางว่าไอ้ nature ของมันอ่ะมันการขายมันจะคนละ feel กันนี้ป่ะ
ผมจำได้ว่าถ้าเกิด Big Bad Wolf แต่ว่า Big Bad Wolf ก็เหมือนเคยมีเพื่อนถ่ายภาพมาหลังเที่ยงคืนมันเหงามากเลยนะคุณประมาณนี้
เพราะส่วนหนึ่งอะที่หลังเที่ยงคืนเหงาอะครับเพราะว่าตรงนั้นอะมันไม่ได้อยู่ในเมืองไงมันอยู่
อ่าโอเค
เมืองทองอันนี้อยู่ในเมืองก็จริงแต่ส่วนหนึ่งอะครับด้วยข้อกำหนดของทางศูนย์ประชุมแล้วก็ทางรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเรา
ฮะ
คงไปสั่งเขาไม่ได้เนาะว่าแบบต้องเปิด24ชั่วโมงนะเพราะถ้าเปิด24ชั่วโมงอะค่าใช้จ่ายเพิ่ม อันนี้ถ้าเกิดเป็นใช้คำว่าเวลาเรื่องของการเช่าสถานที่มันเป็นเรื่องของ
อ้อ
daytime นะครับ
อาใช่ๆถ้าเกิดว่า
ถ้าเป็นชั่วโมงก็อย่างค่าแอร์ก็ต้องจ่ายค่าเช่าสถานที่ค่าจ้างรปภเพิ่มล่วงเวลา มันในอื่นๆอีก blah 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 เต็มไปหมดค่าใช้จ่ายมันมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายที่เป็น cost ที่เป็น fixed cost แล้วก็ค่าใช้จ่ายแฝง
อะฮะ
พวกนั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเปิดดึกขนาดนั้น หรือยันเช้าเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นไปได้ยากแล้วก็เป็นความบันเทิงของพนักงานนะฮะตรงที่ว่าพนักงานก็น่าจะวีคกันทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆยอมรับตามตรงวันที่3วัน ถึงจะบางส่วนแล้วในช่วงท้ายๆวันจะวันท้ายๆจะไม่ค่อยวุ่นวายแล้วแต่ยอมรับตามตรงว่ามันค่อนข้างเหนื่อยมากๆเหมือนกันเพราะว่าเที่ยงคืนนะครับกลับถึงบ้านก็จะมีตี 1กว่าจะได้นอนตี 2
อืม
แล้วก็ตื่นมาก็ต้องตื่นมา6 โมงเช้าเพื่อที่จะเตรียมมาที่งานเพื่อต้องเตรียมเติมสต็อกจัดของจัดนู่นจัดนี่
อื
มีการ
ม
วันแล้วก็เข้าทำงานประมาณเปิด10 โมงอะไรเงี้ยครับมันจะค่อนข้าง รูทีนมันค่อนข้างที่จะหนักอยู่ถ้าพูดตามหลักการทำงานเนาะ
ครับ เออ แล้วในส่วนของอันนี้กลับมาที่ทางฝั่งของทางคุณออสบ้างดีกว่า
ครับผม
คิดว่าปีนี้ลูกค้าเปลี่ยนไปเยอะไหม
จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าที่ว่าซื้อของ เฉพาะกลุ่มอย่างของแม่แมมอะไรเงี้ยเอากลับมองว่าไม่ค่อยต่างมากเท่าไหร่แต่ว่ามีสตีฟที่ว่าใหม่ๆหน้าใหม่มากขึ้น
อืม
แบบว่าถ้าอย่างแบบเพื่อนป้ายยากันเองอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยมึงซื้อสิกูซื้อสิ มึงซื้อนะเดี๋ยวกูซื้อสองเลยอะไรเงี้ยก็มีมันก็ได้กลุ่มใหม่ๆมากขึ้นเลย
อืม อืม หลักๆก็คือเป็นเรื่องของว่ามีกลุ่มใหม่ๆเข้ามาอยู่ในตลาดมากขึ้นถูกไหมครับ
อืม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราตกใจนะออนได้กลุ่มลูกค้าหนึ่งมาพี่วินมอไซค์
คือ ฮะ
อ่า
ฮะ
เขาบอกว่าเหมือนแบบว่ามี
ยัง
เขาเรียกว่า เขาไปส่งคนแล้วก็มีคนเขาถือหมอนเสร็จใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่าน้องนี่คืออะไรบอกอ๋ออันเนี้ย โซดาบอกทำยังไงถึงจะได้ก็บอกพี่ต้องไปหลังเที่ยงคืนเอ้ยไปหลังสามทุ่ม
ฮะ
เออแล้วเขาก็มาซื้อแล้วก็บอกว่าเนี่ย โดนอ่ะโดนก็โดนครับ
ฮะ
แปลกดีแปลกดี
นี่เรามีลูกค้าใหม่ จากที่โดนป้ายยาด้วยโซดาอย่างงั้นเหรออย่างงั้นเหรอ
แปลกดีพี่แปลกดี
อะฮะ แล้วถ้างี้ถามในมุมของคุณบูได้ไหมว่าพอมี trend อะไรบ้างไหมที่เปลี่ยนไปในงานสัปดาห์รอบเนี้ยครับ
ครับผม เทรนด์อะไรใช่ไหมครับ
ในมุมมองของคุณเองอะมีอะไรไหม
ของผมอ่ะครั้งนี้จะเจอ พ่อแม่จูงลูกมาซื้อหนังสือเยอะขึ้น
พ่อแม่
ใช่
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นพวกแบบพวกเราๆอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเด็กวัยรุ่นคนทำงาน
ใช่ครับ
แต่รอบนี้
ก็จริงๆจริงๆก็ถามว่าเอาจริงๆก็เป็นกลุ่มที่โตขึ้นมาแหละโตที่เป็นวัยรุ่นที่แบบเอ้ยมาเริ่มมีครอบครัวเมื่อ10 ปีที่แล้วอาจจะอายุ20ต้นๆอย่างเงี้ยเพิ่งมหาลัย
อ่าฮะ
10ปลายๆ30ต้นๆ30ปลายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โตขึ้นมาใช่ว่าเขาก็เริ่มมีครอบครัวมีอะไรเขาก็พามาเองแล้วเขาก็เป็นคนอ่านเองเงี้ยเขาก็แนะนำลูกก็คือใช้วิธีการตัวเองก็เป็นคนแนะนำลูกเอง
อ่า
อันนี้ดีอันนี้ดีสนุกเนี่ยเดี๋ยวอ่านด้วยอะไรเงี้ยเหมือนผมก็ยังเคยเจอแบบมากับแม่อย่างเงี้ยลูกสาวมากับแม่แม่ก็บอกเนี่ยผู้ชายเรื่องเนี้ยของดี
อ่า ฮะ
งานดีซื้อเลยลูก
เฮ้ยจริงดิ
เออซื้อเลยลูกเนี่ยงานดีผู้ชายเนี่ยงานดีมากแล้วก็ได้จะยืนมองแล้วก็อ๋อครับคุณแม่ แล้วคุณพี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกอ๋อเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวซื้อแล้วก็เลยถามว่าแล้วน้องเขาอ่านจะมีปัญหาไหมอะไรก็บอกอ๋อไม่เป็นไรคุณแม่อยู่ด้วยก็อ่านด้วยกัน
อ๋อโอเคโอเคอย่างน้อยๆยังอยู่ในหูในตาของคุณแม่อยู่มัน
อืม
แล้วก็มันก็เกิด community ที่เป็นครอบครัวแหละครับที่แบบเขาพาลูกพาหลานมาแล้วก็บางทีก็สมมุติว่าแม่อาจจะต้องอยากได้เวลาในการเลือกนิยายนานๆหรือเลือกหนังสือนานๆก็จะเอาเด็กๆนี่แหละไปฝากตามบูธบอร์ดเกม
อืม
ก็ไปนั่งเล่นบอร์ดเกมตรงนั้นน่ะนั่งเลยนั่งทิ้งไว้ตรงนั้นแหละให้พี่ๆเขาดูให้กว่าจะจบเกมหนึ่งบอร์ดเกมก็มีครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ฮะ ฮะ แปลว่าร้านบอร์ดเกมนี่มันกลายเป็นหนึ่งในร้าน
ใช่
ที่ดูแล
มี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 
ลูกๆอย่างนั้นเหรอ
มีมี มีแล้วพอเด็กเล่นบอร์ดเกมอะเขาจะมีสมาธิแล้วเขา concentrate กับการเล่นเกมตรงนั้นพอเขาเล่นเกมตรงนั้นอ่ะเขาก็จะไม่ดื้อไม่ซนไง
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าเคยเห็นผมว่าเคยแบบเคยเห็นกับตาเลยเคยเห็นแบบไปเดิน แล้วแบบเหมือนกับเจอคุณพ่ออะไรเงี้ยเอาแบบมันนี่แม่พาลูกมาละครับอะไรเงี้ยแบบที่เราจำกันได้อย่างเงี้ยเขาก็บอกเล่นบอร์ดเกมอยู่ไม่เป็นไรเราเดินซื้อของดีกว่าอะไรเงี้ยก็โอ้ใช้วิธีนี้ด้วยแล้วเด็กก็เล่นเล่นเล่นจริงจังด้วย
อ่าฮะ เอะ อย่างนั้นหรอกเลยเนี่ย
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งนะผมจะเริ่มคิดแล้วว่าตอนนี้มันถึงจุดที่แบบว่ามีไหมว่าคุณประเภทที่แบบเป็นคุณพ่อคุณแม่จูงลูกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ อ้าวลูก หวัดดีพี่เขาสิ คนเนี้ยแม่ซื้อกับเขาตั้งแต่ตอนที่แม่ยังสาวๆอยู่
ยังผมยังไม่เคยเจอขนาด
ยังไม่เจอใช่ปะยังไม่เจอใช่ปะ
แต่ถ้าผมยังทำงานอยู่อีกสัก5 ถึง 10 ปีอ่ะอาจจะใช่
ไม่ใช่แล้วผมเริ่มเจอแล้วโหเนี่ยผมไม่คิดเลยนะผมจะไม่ได้มาทำงานกับพี่โปจิผมดูพี่ตั้งแต่ตอนเด็กๆคือแบบ
เด็กเด็กเด็ก
<laughs> กูถึงก็ต้องเอามือ มึงไม่ต้องพูดต่อไปกว่านี้
เด็กเหรอ
<laughs>
อืม
ก็
อืม
ประมาณนี้
มาที่เดียวคุ้มใช่ที่เดียวมาที่เดียวก็คุ้มกว่า
ใช่ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ดีกว่านะฮะวันนี้ก็มานั่งพูดคุยกันนะครับกับเหล่าบรรดาทุกๆท่านที่อยู่หน้างานกันนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งคุณออสแล้วก็คุณบู๊เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
อืมสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ติดตามรับชมหรือว่ารับฟังกันไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าย้อนหลังนะฮะวันนี้คุมเวลาดีอยู่ในราวๆ1ชั่วโมงนะจ๊ะก็รู้สึกดีใจมากนะครับผมแต่ก็เช่นเดิมครับ อย่างที่พูดในทุกๆครั้งนั่นก็คืออาจจะยาวหน่อยแต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบพวกเราก็ดีใจนะครับผมและยังไงก็ตามเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับการติดตามรับชมแล้วสวัสดีครับ